สำบายดีพี่น้อง พี่น้องแม่นพระหรือแม่นโยม
มาพี่น้อง ยากน้ำลูกสาว
คือห่มผ้าแดงไม่กินข้าวปุ้น ได้ข้าวปุ้นเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ
เมนูข้าวปุ้น
วันนี้ผ่านไหม
หืม
ผ่านไหม
ผ่านวันนี้ผ่าน
ผ่านแบบไหนผ่านไปเลยบ่
อร่อยมาก นี่ กินแมงค่ำเฉลิมจังสีอิ่ม ผู้หนึ่งเต้นมากอดเอว <laughs> เมียตกแล้ว
ป้อนลูก คำใหญ่หลาย
เอาลงเอา
มันคำใหญ่โพด จำมันพี่เจ้าเอาพี่ให้มันกินอยู่พี่ จำน้ำให้มันนำนี่ มาพี่น้องมา
มือนี่ เนี่ยมันจังเป็นมันจริง จังมือนั่นเนี่ย
ไผล่ะ
ครับ วันแม่ครัว วันแม่ครัวงานบุญ
อยากกลัว อ้าว
ขอบคุณลูกสาวนี่เห็นไหม
นี่ค่ะ
นี่
ผัดผักบุ้งพี่น้องมา
ผักบุ้งอยู่นะ
บัดนี้พี่น้อง
อยู่นะอยู่นะ มันจริงว่าไปลวกเบ้าเลย
นี่ยายดูก็ไปขอ
บ่ต้องลวกเนาะ ผัดเป็นผักไปเลย ผัดเป็นผักเลย ข่อยกับพ่อลูกข่อยเอาเบิ้ลให้บ้าได้เดี๋ยวกวน พาไปเที่ยวนครพนมอยู่วันที่8ที่9สิงหาเนี่ย ทั้งสองนี่
โอ้
ที่ไปไหนเนี่ย มันก็แสบแท้
มันหิวบ่ หิวบ่ หิวติ
ไม่มันต้องอร่อยจริงๆน่าแซ่บอีหลี
เอาผัก ผักคุณ ตู่มากินด้วยสิมันถึงจะหอม กินท้ายรถได้ลูกไปเบิ่งดู
อิหยัง
น้ำโคก
ยังบ่ สาวผัดมันหอดโอ้โอ้เอ้ยเอ้ย
คือยี่หวัง ยี่ดูว่า ผัดผักบุ้งมาใส่น้ำตาล มันแซ่บอยู่ติ
แล้วเจ้าหวานแล้วจี
เออ
แล้วเรากินผักบุ้งนั่นดีๆพอวังพอแล้ว วันบำรุงสายตาแบบ
แก้ แก้สายตาแก้เบาหวานนำ
โดยเฉพาะผักบุ้งแดงนะ
ผักบุ้งธรรมชาติ
ทั้งลูกถ่ายกินน้ำพี่น้องเอ้ย
ป้อนลูกป้อนเต้าโอ้
พอป่อนบ่ได้มันจะขาดคอเขา เอาอีกมั้ยนะ
บ่มีก็ไปซื้อเอานั่นเงินอยู่หั่นไป
ยาว <laughs> ยังเข้าตา
เปิดเอาเลยลูกเปิดเอาเลย
มา
เอาอันเด็กน้อยหมู่นี้มันบ่พากันอยาก ก็เอิ้น
เอื้อนน่ะก็บ่ติงแต่ว่าติ
มีสี่เหลี่ยม
อ้ายตื่นจากคนไปนี่ทั้งไอ้ด้าเด้ ด้าอยู่บ่อยู่เฮียนตินะ
ไอ้ดาถาอาบน้ำ
ว่ามาอาบเฮียนใหญ่พี่ รถห้องน้ำมาบ่ได้นั่งมื้อนี้
อืม
ตักเอาตอนปลาติละเฒ่า เอ้ยต้องป้อนลูกเพิ่น
พักก่อนบ่ได้
ขนมโคกะ ลุงขี่รถมีไงบ่
เบิ่งซิมเด้
หึ
สามติ้ว
นี่พี่น้องซิมบ่นะส่วนกินนี่สิหมดเป็น2 โลพุ่นละคือ
บัดนี้สิเอาอีดีเด้อบัดนี้
<laughs> วันหนึ่งซิมสามติ้วว่าซั่นว่ะ
อ้าว บัดนี้
ของทัพพีมานำจัง แหน่พี่น้องจัง
สั่งบ่บักสั่ง
จังบักสัง แหน่เฒ่าเจ้าสิกินหมดอยู่ติ
บ่ฮู้ฮู้แต่ว่า
พี่น้อ งปลา
วันห นึ่งซีมสามติ้ว บัดนี้เอาอีดีเด้
จมจานมา คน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 ขึ้นนะเออ
อย่าดิ้นลูกอย่าดิ้นอย่าดิ้น อย่า
ฟิว มึงลูกเพิ่นก็ได้
หัวบ่
เอาเลย
แม่นบ่จะบ่ติดเถอะ
มันมีสองหัวอยู่
สองหัวคือบ่เพียผู้อื่นเลยติ มาพี่น้องเอาอีหลีได้อบัดนี้
นี่แหละพี่น้องบ่เป็นแต่เฮ็ดแซ่บคันเฮ็ดแซ่บบ่นี่อยู่
อ๋ออีหลี
2 โลซ้ำซิม
จังมันเห็นบ่ คลิปที่แล้วพี่น้องทั้งกินทั้งจม อีหลี คลิปที่แล้วทั้งกินทั้งจม คลิปนี้อันนี้เสียวอีหลีเด้นี่ ว่าหนึ่งอันซีมสามเตี้ยวว่าหนึ่งอัน นี่ยัง
ไปหยังพากันไปหยัง
เด็กๆจะไปไหน
ก็อยู่กินโลหนึ่งพอดี เอาสิไปนำเขาได้บัดนี้
ไปยังลูกอย่าไปเขาจะไปธุระไหม
<laughs> มันบ่เคยเห็นแหมเฮ้ย คือจั่งมันแล่นไปเบิ่งจั่งซี้แหม
ว่าแม่นหยังติ
เออ ตั้งมื้อนั้นเห็นบ่ อันเจ้า อันสิถอยเข้าหั่น มันพากันแล่นไปนอนมาเฮียงกันลองซองจั่งลูกระนาดนี่แหม สามตัวแหม
เออ อยากหัว พี่น้องอย่าว่า โอ๊ย พ่อใหญ่หยุดคือสวนรถ แต่มันแซ่บมื้อนี้ อีหลี คันบ่แซ่บคือทั้งกินทั้งจ่ม อีหลี มื้อนั้นจั่ง นั่นกูแจกเข่านี่เว้ย
จั่งมันนั่น
มันบ่แม่น มันลวงน้ำ
น้ำใสบ่
แม่น
แต่ว่าพี่เด็ดอะ มันอัน บัดมาอุ่นใหม่พัดก็คือแซ่บ
น้ำมันหน่อย
แซ่บบ่ผัดผักบุ้ง
บ่อ้วนมื้อนี้มันหูไป
พี่น้อง
มันสิอ้วนกับมันอ้วนไป มันสิอ้วนกับมันอ้วนไป อยากอ้วนเชิญเลย
กินให้แน่
เปรี้ยวมาลูก
กินให้แน่นี่
เปรี้ยว
เออ สามท้อง เออ คันลูกบ่มากวนก็เอิ้นเขาเด้บัดนี้
มันไปนอนเพื่อนมันลืมเขา
แม่น มันน่าจะอิ่ม พี่ดีผู้หนึ่ง
ผู้นี้กินอยู่
เฮ้ย ตาคือแดงแท้
ปั่นโศกพี่น้องเอ้ย ซ้ำคอนทุบไว้เลยนะ
ปวดขา จริงก็ไปปั่นซอยคือกัน ทั้งปั่นทั้งเหยียบทั้งยำ โอ้ย พี่น้อง โลหนึ่ง ไอ้ตู้นั่นเฒ่า เออ จานเต็มไว้อีตู้ ยอดหนึ่ง เอาออกที่ได้ นี่
สวนครัวไม่มีสารพิษ
บ่อึดพี่น้อง ไว้อีตู้งาม
แต่ปุ๋ยก็บ่ใส่เนาะ ใส่ขี้ฝุ่น
ใส่ฝุ่นแหม เออ ใส่ฝุ่นอยู่ในจังเอเล่เอเล่ขึ้น เอ้า แตะเก่าใส่ฝุ่นมันคือบ่งามไว้เนาะ
สิได้สั่งอีกอยู่
อันนี้จังได๋จังอัน ใส่ฝุ่นจังได๋จังงามเอเล่เอเล่ บักเขือก็ได้กินหน่วย
เพราะว่าสารมันหลาย สารอาหารมันหลายครับ
ต้องกินหัวอาหารติ ทั้งหญ้า
แซ่บ
เพิ่นว่าคันนั้น เอารถไปเอานั่น เพิ่นเอานำถุงละ 10 บาทติ ไปให้เอา เอาจังได๋จังมี สิมีเวลาไปให้เอา ไปนอนจักคืน เนาะเฒ่า
เอารถพยาบาลไปเนาะ
ยืมรถบอส
พยาบาล
เติมน้ำมันให้เพิ่นเอา เอิ้นลูกเอิ้นหลานนี่แหละ ไปไฮ่ซอยกัน
ไปเฮาบ่ล่ะ
ห่วย ไปคือเก่าตั๊ว ก็เฮ็ดให้เขากินนี่ล่ะ อยู่หมู่นี้ก็ได้
มาจาก 500 600 สอบเนาะ แซ่บพี่น้อง โอ้ย น่ากินมื้อนี้ ปวดแล้ว
ยกโป้ให้นะ
สองโป้เลย
ยกใหม่
สองโป้ นั่นนี่ต้องให้อัน
แม่ติ่งก็มาเมียๆ ก็มาเฮ็ดเด้พี่น้อง มาเมียๆ มาแต่นามาเฮ็ด
เสียมือแม่ติ่งพี่น้อง เฮ็ดแนวกิน โดยเฉพาะแกงผักหวานแน่ น้ำยาข้าวปุ้นแน่
ซุปบักเขือป่น
ของพ่อยุทธคือถนัดที่สุดคือปูเพีย อีหลี ผู้ใดมาเฮ็ดให้ไทบ้านกินพี่น้องเอ้ย เหมิดแต่ว่าทันได้หาให้พระพุ่นเลย เฮ็ดแซ่บ
เขาเจ้าห่อเนาะ เขาเจ้าห่อมันเลยเบิด
คือเฮ็ดแซ่บแท้พุ่นว่า นี่ลองมึงเสร็จแล้ว ฉันบ่ใช่น้องบ่ได้กินฝีมือพ่อยุทธเด้อ
เขาเจ้าบ่เชื่อฝีมือเฮาดอก
เพราะว่าขี้คร้านฮะ
บ่แม่น เพิ่นบ่เชื่อฝีมือเฮาว่าเฮาเฮ็ดแซ่บ เอ้าพี่น้อง
แม่นบ่
แม่น เพราะว่าเขาเจ้าบ่เคยชิมฝีมือเฮา เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า
ยังสิสู้กันยาวอยู่
สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
ยังสิสู้กันยาวอยู่